เรากำลังจะไป หนองคายค่ะ นี่ก็คือรถเรามาละ เริ่มออกเดินทางไปค่ะ
สวยมากพี่นัท
จริงเหรอ
รอนานไหม
นานมาก
นานนิดนึง
พ่อได้อันนั้นนี่ได้ลูกค้า
อ๋อ พออยู่ในร่มมันก็เย็นดีเนาะ ด้วยความที่หน้าโรงแรมเราอ่ะมันแบบมันมีร่มแต่ว่ามันต้อง วัด อะไรอ่ะ ศรีสะเกษมิวเซียมนะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ ที่แรกที่เรามาถึงแล้วก็เป็นวัดอะไรอ่ะ อ่านว่าอะไร อันนี้วัดอะไรนะคะ
วัดศรีสะเกษครับ
วัดศรีสะเกษ ความเป็นมาหรืออะไรไม่รู้ มันก็จะคล้ายๆแบบ โซนภาคอีสานนะคะ แบบสถาปัตยกรรมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันอยู่ทางภาคเหนืออะไรเงี้ยมันก็จะมีความคล้ายคลึง มีความ ใกล้เคียงกันนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่า เป็นเป็นแบบไหน
ซื้อไปเลยได้ไหม มีค่าเข้าไหมคะ สองค่ะ เท่าไหร่คะ
คนละสองหมื่น คนละสามหมื่นเป็นหกหมื่น
อันนี้วัดเหลือง
เธอเธอเธอแป๊บนึง
เขาเรียกวัดเหลืองได้ไหม เพราะว่าเหลือง ก็คือ ข้างในก็จะเป็น พระหลายๆองค์นะคะ ก็คือ รอบทั้งหมดสี่ด้านเลย อารมณ์ ความรู้สึกเรานะเหมือนอารมณ์ ขอมบวกสุโขทัย นะคะ อารมณ์นั้น ก็จะอยากทั้งสี่ด้านยาวไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเรื่อยๆดีกว่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเป็นวัดพระแม่ศรีเมืองนะคะ อันนี้คือ วัดทั้งหมดก็จะเป็นสีทองหมดเลยเนาะ มันก็จะคล้ายๆโบสถ์นะคะ แต่มีความรู้สึกว่าเป็น วัดค่อนข้างใหม่ มันก็เลยมีความรู้สึกว่า น่าเขาจะเขาน่าจะบูรณะเนาะ มันก็เลยดูไม่มีความสนใจ สำหรับพวกเรา เพราะว่าเราได้ความเก่าความอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่เราไม่รู้ประวัติเลยยังไม่อิน
ใช่
อยากให้แบบ first impression ก็คือสวย แล้วก็ดูเก่าดูความคลาสสิก แต่ดูแล้วว่า น่าจะขี่รอบๆได้
ใช่ก็เข้ามาดูแล้วโอเค
พอ ใช่ เพราะตอนนี้อากาศค่อนข้างเริ่มร้อนแล้ว ก็เริ่มหิวอีกแล้วเพื่อนสาวเมื่อกี้เพิ่งกิน
ใช่
เขาเรียกว่าเฝอไปแล้วอยากไปอีก
เปิด
แถวนี้มีตลาดไหมอะคะ
มีครับมันมีเป็นห้างครับ
อ๋อเป็นห้างเหรอ
ข้างล่าง ใช่
อ่ะ
พี่จะพาหนูไปกินข้าวที่ไหนอ่ะ
กินเฟอร์เหรอ
อืมเผลอเพิ่งกินไปอ่ะ
ไม่เฟอเฟอกินแล้วอ่ะ
มีเป็นข้าวเป็นอะไรไหมหรือแบบอะไรที่เป็นอาหารขึ้นชื่อของเวียดนามเอ้ยที่ของลาวอ่ะ
มีเป็น
อะไรที่แบบคนลาวกินแล้วเขาชอบเขาว่าอร่อยกันหนูอยากกิน
แต่เป็นข้าวนะ ไม่อยากได้เป็นก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ไม่อยากได้เป็นน้ำน่ะ
ห้างของลาวนะคะ
แล้วก็ตอนนี้
ว่ากันมันคือแถวไหนอ่ะ
แถวแถวริมโขงครับ
ไกลจากนี่ไหม
อ๋อ มันขายอะไรเหรอ
ตลาดคืน
ใกล้ๆกับตรงที่อ่ะ
ตลาดกลางคืนอ่ะเปิด
อ๋อ
ตรงที่เรามาเมื่อกี้มันมีวงเวียนนั่นแหละ
แบบตลาด ค่ะ
เวียน ใช่ ใช่
วนเฉยๆไหมหรือว่าไง
จ้า
โอ้ยไอติมเดี๋ยวกูจะแดกไอติม กินด้วย อยากรู้ว่ามันจะเหมือนบ้านเราไหม โอ้ยแต่สวยนะภาพออกโ
ร้อยบาท สี่ตัวร้อยนะคะ รับโชคนะคะ ปีใหม่นะคะ ร้อยหนึ่งค่ะลำบุญรับโชคเลยจ้า ปีใหม่รับโชคเลย
เราซื้อดอกไม้ไม่เอานก
ใช้ปีใหม่เจ้า ปีใหม่ทำบุญเข้าไปปล่อยด้านในเลยค่ะสี่
ไม่ไม่เอาค่ะ
คนสวยไม่เหมานกเลย
ตัวร้อยนะคะ
ไม่เอานกอ่ะ
ห้าหมื่นกีบจ้ะ กำละยี่สิบเจ้า
เท่าไหร่คะ
อันนี้มาเงิน
สองกำสี่สิบเงินกีบกับสองหมื่นกีบจ้ะ
สองหมื่นค่ะ
สองพัน
คะ
มีหมื่นสองหมื่นห้า
เอาอันเล็กอะหนูเอาอันเล็ก
สอง
เอาอันนี้เท่าไหร่อันนี้นะ
หมื่นสอง
ตอนนี้
หน่อยนะคะเชิญค่ะ สี่ตัวร้อยห้าหมื่นกีบจ้า
หนูไม่ปล่อยนกค่ะ
ปีใหม่รับโชคเลยจ้า
มีลูกชิ้นกับถั่วครับ
เอาลูกชิ้นอย่างเดียว
ถั่วไม่เอาเนาะ
ไม่เอา ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เราอยู่ที่พระธาตุหลวงนะคะณเมืองเวียงจันทร์นะคะ ก็คือเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งนะคะ ที่คนลาวเนี่ยให้การนับถือนะคะ องค์พระธาตุมีความสวยงามสีทองเหลืองอร่ามมากบวกกับแดดที่ร้อนแรงนะคะ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาสักการะท่านแล้วนะคะ สมัยก่อนเนี่ย คนไทยคนลาวก็เป็นพี่น้องกันนะคะ ข้ามฟากข้ามแม่น้ำกันมาเนาะ ไม่แน่ปู่ย่าตายายนะคะ เราก็อาจจะเป็น เชื้อสายที่นู่นเหมือนกันนะคะมาถึงแล้วแล้วก็มาขอพรขออะไรเนาะ ก็ได้ไม่รู้สิ ข้าพเจ้าจะเดินไปทำตัว นะคะ ค่ะ ดีนะได้ถ่ายไปแล้วคลิปหนึ่ง ยังเดี๋ยวเขาไปดูรูปจากที่นี่เอาฉันต้องโหลดวิดีโอเลยไหม
กูเดินเร็วจริงกูเอา
บอกแล้วมึงชอบเดินเร็วแล้วไม่เป็นธรรมชาติ เราเปลี่ยนไปเดินด้านในดีกว่า
เหนื่อยว่ะ
เพราค่ะ
กะเพราค่ะมาลาวมากินผัดกะเพราค่ะ
อันนี้หมู
หมูทุบกินกับข้าวเหนียว
คือที่นี่ดังใช่ไหม
ก็คือไม่รู้ ก็คืออยากกินก็เลยสั่งมาเพราะว่าส้มตำอ่ะ
ส่วนอันนี้คือ
รอนนี้รอดตำหลวงพระบางอันนี้คือเธอสั่งมาใช่ไหมคืออะไร
มันเยอะจังเลยอ่ะ
แต่เราสั่งเยอะกี่บาทวะเนี่ย
แปดหมื่นอ่ะอันเนี้ย
แต่คนรวยอย่างเราอย่าไปแคร์
สองพันพอปะพอในหนึ่งวัน
วันเนี้ยหมด
จริงเหรอ ไม่หมดหรอก
วันเนี้ยคนละสองพันที่วางไว้อะหมด
อืม อร่อย
นี่คือแมลงไม่เป็นอ่ะ
แต่มันเป็นทอดก่อน
อัดวิดีโอ
ไฮไลท์ของเราก็คือวันนี้ ตำหลวงพระบาง นั่งทำเอง เนี่ยหมดก่อนค่อยถามเจ้าของร้าน อืม
อืม ตำ หลวงพระบาง
หลวงพระบาง มาที่นี่ต้องกินนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะ ชะนี ขอถ้วยจาน แน่ใจนะว่ากินกันสองคน
มาใกล้ๆดิฉันจะใส่อีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเหลืออีกอ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อย
สวัสดีค่ะวันนี้กำลังจะ ก็เที่ยวมาทั้งวันแล้วเหนื่อยแล้ว
ได้ยินหรือเปล่าเสียงรถดังมาก
ก็เดี๋ยวจะไปให้พี่เขาขับรถพาดูเมืองดูชมนู้นชมนี้แล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับเข้าห้องแล้วค่ะ
เพราะว่าตอนแรกเรามีเรามีโปรแกรมดูลงประตูชัยแต่เราไม่ไหว ก็เลยกินกาแฟเสร็จแล้วก็วนแล้วก็อาจจะไปดูชมเมืองเล็กน้อยแล้วก็กลับโรงแรมนะคะเพราะว่าวันนี้น้องปอมีโปรแกรมไปว่ายน้ำ
ต้องค่ะเตรียมรอดูได้เลย
ไม่ดูกลัวมาก
หมายถึงรอดูน้องอันปันนะคะ ดาราเกาหลีมาเอง
ฉันดาราเกาหลีที่ไม่มีผัวกับดาราไทยและมีผัวเกาหลีคืออะไรคะ
ก็ไม่รู้สินะ
และตอนนี้นะคะ เราก็มาเดินตลาดนัดแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ยังไม่ถึงค่ะ
ไกลๆนี่ค่ะคือตลาดค่ะ
ยังไม่ใช่ไม่ใช่หรอมันจะมีของขายของ
ไม่ใช่คนละที่อันนั้นน่ะ เราไม่ไป ไกลมากอีดอกต้องนั่งรถค่ะ
แล้วมันจะซื้อของได้ไง
ซื้อของอะไร ไม่ไปนี่เดินแค่นี้ มึงไปยังไงก่อน มันไปไม่ได้ค่ะ ไกลมาก
อีกนิดเดียวก็ถึงไม่ใช่หรอ
ไม่นิดไกลมาก ทะเลาะกับกระเทยค่ะ กูกินตำมั่วนี่แหละค่ะ ส่วนมากจะเป็นพวกอาหารทะเลเนาะ อาหารเหมือนกันหมดเลยอีดอก นี่ไงเกาหลีร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแต่ละร้านก็คือจะคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ โอ้ยมีข้างล่างด้วย นาคาบัว ในที่สุดมันก็ชนะกูค่ะ
และแล้วก็มาได้แล้วค่ะ
กูให้มึงค่ะชนะไปเลยค่ะ
ตลาดกลางคืนค่ะตลาดมืดค่ะ
อันนี้เป็นตลาดกลางคืนนะคะ
เดินมาประมาณน่าจะสี่ห้ากิโลได้
ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจากที่พักนะคะ โอ้ไป
ดู
เอาดิใครอ่ะ โอ้ยโป๊มันเลยมีกล้องอยู่เหรอ อันนี้คือชุด เดินตลาดปะฮาดี
ใช่ค่ะ ชุดเดินตลาดค่ะ
ช็อป แวะช็อปซีรีนก่อนปะ
หนูว่าหนูจะซื้อปาด้า
นี่แต่ฉันเห็นซีรีนซีรีนก่อนปะ เนี่ยใส่ชุดเนี้ยใส่ชุดนี้ไปเที่ยวได้ไหม
ได้เจ้า
หยุดเจ้าก่อนนี่ตอแหลมาก ทุบ ตอแหลเนาะดูสิ ใส่ได้ไหมอ่ะกลัวไม่ได้ อันนี้ดู อันนี้ดูน่าใส่จังเลยกูต้องคันแน่นอน ให้มาจบที่รุ่นเราค่ะแม่ทำไมถึงเปลี่ยนเป็นชุดอันนี้อ่ะ
อ้าว แปลงร่างแล้วเหรอ
ชุดมันสวยมากสามร้อยก็คือเหมาะกับการ ไหลขุยลีกูเหรอ
ก็เหมือนมากน่ะ
น่ากลัวมาก
เข้าเลย
หาที่แลกตังค์ก่อนแล้ว ตังค์หมดอีกแล้วน่ะ คือเสื้อผ้าหน้าผมหรืออะไร
ถามเขาไหมว่าตรงไหนแลกตังค์เนี่ยค่ะ โทษนะคะ ขอโทษตรงไหนที่แลกเงินบ้าง
Exchange money อ๋อ ร้อนมากแม่ ผมเหนียวแล้วอ่ะ ไปเลยเนี่ยมันมันเปิดห้าทุ่มไม่ใช่เหรอ หาร้านนั่งเบาๆก่อนปะ มันโอ๊ย
เออกินพยายาม ไม่มีใช่ไหม
เดินไปได้
เอาเอาแค่นี้ค่ะ
คือเราอะกำลังจะไปนั่งอีกที่หนึ่งเพื่อไปร้านนั่ง
แล้วตอนนี้
คือเดินไปเดินมาเหลือ
แล้วเดินถูกไหม
ข้าวสารตอนเนี้ยอยู่ข้าวสาร อารมณ์เหมือนข้าวสารเวอร์ อุ้ยเพิ่งเต้นนะหญิง เหมือนอารมณ์
เอาละค่ะทุกคนค่ะ ก็คือคลิปก็ข้างยาวอีกแล้วเหมือนเคยนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะก็เป็นการเที่ยวตลาดนะคะ แล้วก็เที่ยวจริงๆนะคะหนึ่งวันนะคะ ที่เวียงจันทร์นั่นเองนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปกลางคืนนะคะ ซึ่งเราจะไปเที่ยวผับที่เกาหลีกัน เอ้ยพูดผิดขับที่เวียดนามกัน เอ้ยขับที่ลาวกันนะคะ ที่เวียงจันทร์นะคะ หลายเอ้ยมากเลยนะคะเดี๋ยวไงลองติดตามชมดูนะคะ แล้วก็วันสุดท้ายเราก็จะมีรีวิวห้อง แล้วก็รีวิวเที่ยวเล็กน้อยๆ แล้วก็กลับไทยกันจ้า
เสน่ห์อย่างเงี้ยจะดี